อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ แบ่งปันขอตั้ง ชื่อหัวข้อว่า หนังออสการ์บอกอะไรนะครับ คราวนี้ หัวข้อนี้เกิดจากเหมือนเดิมแรงบันดาลใจเมื่อคืนครับ ได้มีโอกาส ได้ดูหนังกับครอบครัวที่บ้านนะฮะในรอบ หมายถึงถ้าดูที่บ้านนะ ในรอบคิดว่าน่าจะเป็นปีๆเลยครับ สมัยก่อนตอนก่อนที่ลูกชายไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นก็มีโอกาสดูที่บ้านกันบ้าง แต่หลังจากนั้นมาเป็นปีละไม่ได้ดู แต่ว่ากลับมาก็ได้ไปดูโรงนะจอห์นวิกอะไรที่ได้คุยกันไปแล้วบ้าง เมื่อวานก็เป็นการรวมตัวกันดูหนังภาพยนตร์ที่บ้าน เป็นเรื่องแรกเป็นหนังออสการ์ประมาณหนังเรื่องซือเจ๊ที่มิเชลโยเล่นเราน่าจะรู้จักมิเชลโยกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเราดูกันมาตั้งแต่เด็กและเขาก็ตอนนี้ก็อายุ60 แล้ว ก็ผมก็ถือว่าเป็นแฟนคลับเขาคนหนึ่ง เห็นช่วงสักอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมา2อาทิตย์ที่ผ่านมามีกระแสว่าเขาได้ออสการ์ ก็เลยเกิดความอยากดูตอนแรกเนี่ยจะไปดูโรงด้วยซ้ำแต่ด้วยเหตุนู่นนี่นั่น แล้วบังเอิญว่าเอ้ามันมีที่ HBO ด้วย ก็เลยไม่ได้โฆษณาเนาะก็เลยเข้ามาดูกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน ก็เลยมาคิดต่อว่าแล้วหนังออสการ์เนี่ยเขาบอกอะไร เขาให้อะไรเราบ้าง อย่างที่เรารู้นะฮะบางคนอาจจะคิดหรือผมเองก็เคยคิดว่าหนังออสการ์เนี่ยบางทีดูแล้วแบบมันลึกเกินกว่าที่จะเข้าใจการสื่อสารบอกเล่าของเขา เอ๊ะเขาจะพูด ที่ดี ที่อะไรอย่างออสการ์เขาพิจารณาหลายอย่างนะพิจารณาตั้งแต่บทหนังเลยว่าเป็นยังไงรายละเอียดของบทนะฮะแล้วก็เทคนิคต่างๆมากมาย การดำเนินเรื่องการใช้เพลง หรือเทคนิคแอนิเมชันหรือตัวแสดงแต่ละตัวเลย คือพูดง่ายๆว่าเคยฟังคอมเมนต์ของเขาหรือรายละเอียดในเรื่องการตัดสินของเขาเนี่ยก็มีความละเอียด แต่บางทีด้วยความที่มันละเอียดมาก เราไปดูเนี่ยบางทีมันลึก ลึกเราอาจจะตั้งใจมากเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โห มันเกินที่เราจะเข้าใจหนังออสการ์บางทีเราดูไปก็ไม่ถูกจริต ก็ไม่เห็นจะสนุกอะไรเลย แต่โอเค ไม่ได้ spoil นะเรื่องนี้ แต่แค่จะมาพูดในบริบทของออสการ์อย่างเช่นเมื่อวานหนังเรื่องซือเจเนี่ย ผมบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ ออสการ์บอกอะไร ก็คือบอกในเรื่องของตัวเนื้อหนัง นะฮะว่ามันให้อะไร ประโยชน์อะไรกับสังคมมีเลยนะอันนี้ spoil นิดๆแล้วกันเนาะอย่างแรกเลยก็คือว่ามันได้กับครอบครัวมากๆ ถ้าดูให้เข้าใจดูให้ลึกซึ้งจริงๆ คือตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เราพูดง่ายๆปู่ย่าตายายหรืออะไรประมาณนี้มาจนถึงรุ่นเรา ถ่ายทอดกันมายังไง สั่งสอนกันมายังไง ให้โอกาสให้อภัยกันมายังไง ต่อไปเราก็คืออยู่ที่เราเลือกเส้นทางเองก็คือว่าไปมีครอบครัวใหม่ เราเลือกชีวิตคู่แบบไหน นะฮะแล้วเลือกแล้วจะดำเนินไปยังไง เมื่อเจออุปสรรคหรือนู่นนี่นั่นความเบื่อหน่าย ปัญหาอะไรมากมาย มันยังไม่เท่านั้น แล้วเราถ่ายทอดต่อไปในรุ่นหลานหรือรุ่นลูกของเรา เราปฏิบัติกับลูกเรายังไง สร้างความเข้าใจ แล้วก็ให้โอกาสเขายังไงนะครับ อันเนี้ยผมว่าส่วนตัวนะเป็นจุดแข็งของแก่นหนังเรื่องนี้เลย แต่ไอ้ส่วนรายละเอียดเรื่องเทคนิคเรื่องบู๊ระห่ำเรื่องฉากฮาสอดแทรก หรือเทคนิคอะไรต่างๆ ที่มันอาจจะดูหวือหวา แบบว่าแปลกตามันก็น่ารักดีนะฮะตามสไตล์แต่แก่นแกนของมันน่ะสำหรับผมคือเรื่องของครอบครัว มันเรื่องของจิตใจ เรื่องของการทำความเข้าใจ เรื่องของการให้โอกาส นะฮะแล้วอย่างพูดเหมือนเคยเลยว่าไอ้สิ่งที่ยากที่สุดเนี่ย นอกจากเรายอมรับ นะฮะเขายอมรับคือเริ่มจากยอมรับตัวเองก่อน แล้วก็ถ่ายทอดไปยังยอมรับคนใกล้ชิดหรือยอมรับคนสำคัญของเรา และสุดท้ายสิ่งที่ยากที่สุดมหาศาลก็คือการให้อภัย แต่ต้องให้อภัยตัวเองก่อน ฝึกที่จะให้อภัยตัวเองก่อน ว่าเราทำผิดทำพลาดนะเราให้อภัยตัวเองได้จริงๆ แล้วก็ขยายไปให้อภัยกับคนใกล้ชิด หรือถ้าเป็นไปได้ก็อนาคตก็ขยายไปให้อภัยกับสังคมด้วย นี่แหละครับคือสิ่งที่ อาจจะไม่ได้พูดถึงหนังทุกเรื่องนะ แต่วันนี้ขอพูดถึงเรื่องประมาณเรื่องซือเจ๊ของมิเชโยนี่ละกันว่าเขาให้อะไรมากกว่าคำว่าออสการ์จริงๆ ก็โอเคดูไปเพลินๆ ดูสนุกๆ แล้วก็ได้อะไรด้วย ให้กำลังใจทุกคนครับให้ มีชีวิตที่สดใส แล้วก็พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่ทุกวันครับ